อ่ะก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดั้มซิ่งนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน อ่า มาอีกแล้วครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ส่งท้ายสิ้นปี อยู่ที่เจริญลอยอะไหล่ยนต์นะครับผม นี่เลย รถดั้มสวยๆครับ ยกจากชุมพลบุรีมาที่นี่หมดแล้วนะครับ มีให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Hino เมกา isuzu โรโบคอปหรือว่าจะเป็นใหม่ล่าสุดครับ นี่เลย เจ้าโดมิเนเตอร์นะครับ เอาเดี๋ยวจะพาไปชมเจ้าคันนี้เลยครับ ด้านขวามือลายซามูไรนะครับ เดี๋ยวพาไปรีวิว อ่ะก็สวัสดีนะครับ อ่ะพามาพบกับเจ้า Hino เมกานะครับ นี่เลยสำหรับใครที่ชอบปั๊มสายเนาะตอนนี้มันจะส่วนมากจะมีแต่ common rail นะครับ นี่เลยปั๊มสาย เจ โอ แปด ซี ครับ แนะนำเลยคันนี้ จะพาไปดูสเปคคร่าวๆ ก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ กระบะอยู่ที่ความยาวสามเมตรแปดสิบนะครับผม สวยๆ คันนี้ เป็นสีฟ้าทะเลเป็นมีกากเพชรด้วยนะ มันจะเป็นกากเพชรเหลือบๆนิดนึง นี่ครับระยิบระยับเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะครับ ดูภายนอกกันก่อนอ่าชุดแต่งราวไฟนะครับ มีกระจกนาซาปรับแต่งหน้า หน้าโดให้เรียบร้อยนะครับ กันชนย้ำหมุด สวยๆเลยนะครับผม นี่ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ นะครับ ติดต่อมาได้เลย เอกสารทะเบียนมีเรียบร้อยครับ รถพร้อมใช้งานนะครับชุดแต่งขอบกระจกนะครับ จะเป็นโชว์น่อง ปังตรงปังตอกันศาสตร์นะครับ มีให้หมด แล้วก็กันหมา โอ้ สวยงามเลยครับ เป็นอ่าระแนงสามไม้นะครับกำลังฮิตเลยตอนนี้ ระแนงสามไม้ ลวดลายนี่สวยๆเลย นี่เลยครับ ไม่อยากจะไปถึงชุมพลบุรีก็นี่เลย หนองสองห้องนะครับ ก่อนเข้าตัวมอง ก่อนเข้าตัวเมืองหนองคายนะครับ เลยสวยๆเลย ที่ขาดไม่ได้ก็นี่แหละครับ เพลาดันท้ายเนาะ นี่เลย มีให้แล้ว แล้วก็เป็น หูคู่นะครับ นี่ครับ หูแกนแกนดำเนาะ แชสซีเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แชสซีนอกสวยๆเลย แล้วก็มีหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสาม แถมมาอีกนะครับ พูดง่ายๆว่า คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มครับคันนี้ ชุดเบรก จิฟฟี่ คู่ตัวนะครับ นี่เลย เจ โอ แปด ซี หน้าตาเกียร์ของเขานะครับ นี่เลย กระบอกดำจัดให้สีเหลืองนะครับ ตัดกับตัวพื้นกระบะสวยงามมากนะครับ นี่เลยครับ สวยจริงคันนี้ พร้อมใช้งานแถมเป็นปั๊มสายอีกนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวพาไปดู ข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ สวยงามเลยครับ นี่ จัดเต็มครับจัดเต็ม โอ้โหสวยงามจริงครับแผงประตูคอนโซลจัดเป็น ลายเคปล่าตัดด้วยไม้โอ้โหสวยงามมากครับ โอ้ยคันนี้ สวยจริงครับแนะนำเลย นี่ สไตล์ วี ไอ พี เลยนะครับ โอ้โหเด็ดจริงครับเด็ดจริง ขอแนะนำเลยครับคันนี้ ไม่ต้องไปไกลครับเราอยู่โซนอีสานมาที่หนองคายนะครับ มาเลยที่อู่เจริญรอยอะไหล่ยนต์นะครับ โอ้โหสวยงามจริงครับ เนี่ย คอนโซลคอนโซล เคปล่าให้หมดเลยครับ จัดเต็มจริงคันนี้ อ้าว ช่องเก็บของสองช่อง ช่องเก็บของสองช่องนะครับ อ่า ไฟเพดงเพดานตามปกติสไตล์ hino แล้วก็มีแถมกรองอากาศนะครับจัดให้ด้วย อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ อ่ามีจอทูดินให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์นะครับว่าจะ เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวพายกหัวไปดูครับ อ่ะมาดูกันเลยครับสตาร์ทเครื่องแล้ว เจ โอ แปด ซี นิ่งๆคลิปคลิปนะครับ กำลังปั๊มสาย เจ โอ แปด ซี เจ ทู นะครับ มาไปฟังท่อ ก๋วยเตี๋ยว แปดสามดูสินะครับ โอ้นิ่งกริบเลยครับ เจ้า แปด ซี ปั๊มสายดูแลง่ายครับ ไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ บวกแปดสามไปด้วยเลยนะครับผม เอ๊ะผมต้องยกหัวลงนี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวลงก่อนครับ อ่ะลองฟังเสียงกันหน่อยครับ คำรามสไตล์ปั๊มสายนะครับ แน่นๆแบบนี้เลย ผมจริงครับคันนี้ได้แบบสไตล์ วี ไอ พี นะครับ อ่ะเดี๋ยวทดสอบระบบภายในก่อนลืมนะครับ อ่า แอร์หน่อย โอ้โหเปิดแป๊บเดียวก็เย็นเจี๊ยบนะครับ เย็นจนไข่ย้อยวาย <laughs> ใช้ได้หมดครับ ระบบฟงไฟอะไรติดหมดเลย ใช้ได้ใช้ได้ แจ๋วเลยครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับโอ้โหยืดยาวไปไม่ได้รีวิวนาน ท่านใดสนใจรถดั้มไว้ใช้งานนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ นะครับผม ช่อง YouTube มะนาวดั้มซิ่งนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น สดไม่ว่าจะเป็นผ่อนผ่านไฟแนนซ์นะครับหรือว่าธกสมาคุยกันได้ครับ ยินดีให้บริการนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผม เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ แน่นจริงๆครับ เจ โอ แปด ซี เอาสวัสดีครับ